กระบะแคบยกสูงเข้ามาใหม่คุณพี่สดๆร้อนๆเลยนะ ด้านหลังกางเต็นท์สีเทาแลมโบด้วยค่ะ ด้านหลังเป็น Black Edition นะคะ เกียร์ออโต้ปีใหม่ไมล์น้อยค่ะคุณพี่เลขไมล์แค่ หกหมื่น ต้นๆเท่านั้นนะคะ รายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลย สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้กางเต็นท์มีรถกระบะยกสูงเข้ามาใหม่ค่ะคุณพี่แบบใหม่กิ๊บเลย ใหม่ทั้งปี เลขไมล์ก็ใหม่นะคะคันนี้นะคะ ด้านหลังของกางเต็นท์นะคะ เป็นนิสสันนาวาร่านะคะกระบะแคบยกสูง Black Edition เครื่องยนต์ สองจุดสาม ค่ะคุณพี่นะคะสวยมากๆ สีใหม่ด้วยนะ สีเทาแลมโบคุณพี่ค่ะเอาจริงว่าเป็นรถที่รถช่วงนี้นะ เป็นรุ่นที่นิยมใช้กันเลยนะพี่นะ เดี๋ยวพาไปชมเลยว่าตัวรถเนี่ยจะเป็นไงกันบ้าง เอ๊ะ อย่าเพิ่งลืมบอกราคา คันนี้ราคาคุ้มๆได้เกียร์ออโต้ใช่ไหม ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตกผ่อนเดือนละ เก้าพัน กว่าบาทเอง เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วยนะนาวาร่าคันนี้นะ ไปเลย ไปดูกันเลยดีกว่าพี่ นะไฟหน้าตัวนี้นะคะ โห ดูพี่ดูความโปรเจคเตอร์ของเขาเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็คือลูกแก้วโปรเจคเตอร์เนี่ยทั้งสี่ลูกเลยนะจัดเต็มเลยเปิดทีสว่างจ้าแน่นอนค่ะพะแล้วก็เห็นไหมคะ เส้นสายไฟ Daytime Running Light นะมีมาให้ไฟตัดหมอกมีมาให้ รอยบุบลักยิ้มของตัวรถคันนี้ไม่มีเลยคุณพี่ และสีก็สวยนะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะเพิ่งเข้ามายังไม่ทำการปรับสภาพหรือล้างขัดสีอะไรเลยนะคะ ให้เห็นสภาพเดิมๆค่ะพี่กรอบไฟด้านนี้ก็ใสแจ๋วค่ะ ไม่มีรอยแตกนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักจมน้ำกับสีมาแน่นอนนะคะพี่ และดูนี่หนูชอบความซุ้มล้อของเขาหล่อมากๆเห็นไหมซุ้มล้อโตๆทำให้มิติตัวรถดูแบบดุดันมากนะคะ ได้ล้อแม็กเดิมแท้นะคะ ของนิสสันของพี่ลายแม็กอย่างสวยนะคะ ตัวยางตัวนี้เป็นยางโตโยปี สองพันยี่สิบสอง นะยังปีใหม่อยู่ดอกยางชั้นลึกอยู่เลยค่ะ แล้วก็ให้ดูค่ะพี่ ตัวโช้คด้านในนะคะ ของเดิมแท้จากศูนย์ไม่มีการเปลี่ยนมานะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตคอมกิฟค่ะคุณพี่ ซุ้มล้อพ่นเคลือบกันสนิมให้แล้วเรียบร้อยนะ นี่ตามตำแหน่งตัวน็อตนะ อยู่ครบทุกตัวเลย ตรงนี้ หนูว่าใครได้ไปนี่ถือว่าคุ้มนะ นะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ หูกระจกนะเป็นสีดำนะ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย แล้วก็กล้อง LaneWatch นะคะ อยู่ด้านล่าง ตรงนี้ออปชั่นจัดเต็มมากเลยนะนิสสันนะ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ทั้ง สี่ บานเลยค่ะพี่ที่เปิดประตูตรงนี้เป็น smart keyless ให้ด้วยนะคะ มาดูโครงสร้างด้านในตรงนี้นะ เดี๋ยวเต้นเปิดให้ดู ตึ๊บ อ่ะประตูทางฝั่งนี้ค่ะคุณพี่ให้ดูเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยขันไขค่ะคุณพี่ไม่รอยไม่มีรอยแกะแงะเลยนะคะ จุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานยังอยู่นะ ของเดิมค่ะคุณพี่เห็นไหม ไม่มีการทำมานะ คุ้มมากนะคุณพี่ แล้วฝั่งนี้นะคุณพี่ตรงกระบะแคปนะ ตัวน็อตเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะคุณพี่ไม่มีรอยแกะนะคะคุณพี่แล้วจุดเม็ดอาร์คการผลิตจากโรงงานยังอยู่ ถ้าคันนี้มีการทำประตูนะเขาจะพ่นแบบทำสีนะมันก็จะมองไม่เห็นจุดกลมๆตรงนี้นะคุณพี่เห็นไหมโครงสร้างของเขาสวยมากๆอ่ะและนี่ตรงนี้ความหล่อของเขาเพิ่มมาอีกนิดนึงสติกเกอร์ลายกราฟิก Black Edition เนี่ยคือการดีไซน์ของปี ยี่สิบสามเนี่ยหล่อเหมือนกันนะพี่ดูลายที่แตกต่างจากปีพวก ยี่สิบ สิบเก้า อย่างเงี้ยนะพี่นะ ดูหล่อมากๆ เห็นไหมตัวหนังสือตัวฟอนต์อะไรของเขาแบบอย่างเท่นะคะพี่ แล้วกรอบไฟด้านท้ายนะคะตัวนี้นะเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคุณพี่ เห็นไหมคะ สว่างจ้าแน่นอนนะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้ด้วยทั้ง สี่ จุดเลยโห คุ้มๆเลยนะคุณพี่นะ กล้องถอยตัวนี้มีมาให้ด้วยนะคะ เป็นของเดิมจากศูนย์นะ ไม่มีการเปลี่ยนนะพี่ เห็นไหม ใสแจ๋วนะ ให้ดูตรงขอบด้านหลัง นี่ แม็กไลเนอร์ด้านหลังอันนี้คือตามสภาพการใช้งานเรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะ ก็จะแบบว่าช่วงนี้หน้าหนาวนะฝุ่นก็จะเยอะนิดนึงนะ ให้ดูนะพี่ค่ะว่าโครงสร้างด้านหลังคุณพี่สภาพพร้อมใช้งานมากนะเหลี่ยมสันตัวน็อตคมกริบทุกตัวไม่มีรอยแกะนะคะ นี่ฝั่งด้านท้ายตัวนี้ก็ไม่ได้มีรอยแกะนะคะ แค่ว่าไอเนี่ยตรงสีที่เป็นสีถลอกตรงนี้คือเหมือนแบบการใช้งานของเขาเปิดขึ้นเปิดลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบถลอกบ้างนะคะ นี่ตัวน็อตตรงนี้ชัดเจนนะคะ จุดเม็ดอาร์คยังอยู่นะคะ ไม่มีการเคาะหรือทำมา เห็นไหมสวยเลย เนี่ยค่ะพี่เดี๋ยวมาต่อกันที่ตัวตรงนี้นะคะ โครงสร้างด้านหลังตรงนี้ค่ะคุณพี่คานเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนมานะคะ พี่แม็กยางอะไรนะยังอยู่เลยนะคะครบๆเลยคุณพี่นะโครงสร้างเดิมนะเห็นไหมสวยเลยนะคะยางก็เหมือนเดิมพี่โยโกปียี่สิบสองนะด้านหลังยังไม่เสื่อมสภาพนะ และฝั่งนี้คุณพี่อ่ากระจกทางด้านขวาตรงนี้นะคะปรับพับไฟฟ้าเหมือนกันเลนวอชมีมาให้นะ คือเหมือนคันนี้มีกล้องประมาณสามตัว กล้องหลังกล้องด้านข้างอีกนะโหครบๆเลยอ่ะเดี๋ยวกันเต้นพามาดูตรง ฝั่งประตูคนขับกันนิดนึง นี่ นะฝั่งประตูคนขับตรงนี้นะคะแผงที่พักแขนตรงนี้ก็จะเป็นแบบบุนุ่มนะคะ เดินตะเข็บได้สีขาวนะ ดีไซน์สปอร์ตเลย เปิดกระจกทางฝั่งคนขับเป็นออโต้หูกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ ตรงนี้นี่ นะเหลี่ยมสันตัวน็อตตรงนี้นะ คมกริบทุกตัวคุณพี่เห็นไหมทางฝั่งคนขับนะ ไม่มีการทำประตูมาแน่นอนค่ะพี่ไม่มีรอยแกะเลยนะ จุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานยังอยู่เลยนะคะ แล้วก็นี่เดี๋ยวเต้นให้ดูตรงนี้ เบาะความเบาะคือพี่รถไม่แค่หกหมื่นนะเข้าศูนย์มาแค่หกรอบนะ ทุกหมื่นกิโลนะคะสภาพเบาะไม่มีล้มนะคะ เดินตะเข็บได้สีแดงหล่อๆเลยแบบนี้ ฟูๆตึงๆมากนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบพวงมาลัยนะ เป็น multifunction มี cruise control นะคะ อ่าแล้วก็สั่งการด้วยเสียงได้รับสายโทรออกได้ควบคุมเครื่องเสียงได้นะคะโอ้โห ออปชั่นจัดเต็มมากนะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปสตาร์ทรถให้ดูนะคะ นี่เครื่องเงียบมากคุณพี่ นี่ให้ดู และหน้าจอตรงนี้นะคะ เป็นดิจิตอลด้วยนะ หน้าปัดหน้าจอด้านหน้านะคะ เลขไมล์หกหมื่นแปด เห็นไหมไมล์แท้ไม่เดิมนะพี่นะ สวยเลยนะคุณพี่ ตัวนี้ หน้าจอทัชสกรีน นี่จอแบบใหญ่มาก ลูกเล่นได้เยอะมาก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้นะคะ นี่ หน้าเมนูหลักของเขา เล่นได้เยอะเลยนะ ดี ดูความกล้อง โอ้โห กล้องรอบคันจ้า เห็นไหมจ๊ะ เห็นทั่วรอบทิศทางเลยคุณพี่ในเรทราคารถแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน โอ้โห กล้องชัดมากนะคะ แล้วก็ได้แอร์นะคะ เป็นแบบออโต้ด้วยนะคะ แอร์ออโต้ มีปุ่มแบบแจ้งเตือนนะคะ ช่วยเบรกฉุกเฉินให้ ที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ กับวางโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ นี่ตรงช่องกลางตรงนี้นะคะ เกียร์ออโต้ได้อีก โอ้โห คุ้มมาก คุณพี่ขา กุญแจจะเป็นกุญแจแบบนี้นะ ทุกรุ่นเลย จะเป็นกุญแจแบบนี้ นะ กระจกตัดแสงแบบออโต้ได้ด้วยนะคุณพี่ นี่กระจกตัดแสงออโต้ที่ใส่แว่นตามีมาให้นะ แสงไฟเป็นแสงสีขาวลูกกลมๆตรงนี้ แต่จริงๆตอนคืนสว่างมากๆเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึง อ๋อ มีรอยเจิม อ่ะ ฝั่งนี้ เอ้ยกระจกบานใหญ่ๆ พร้อมแสงไฟ คุณพี่ค่ะ ทีหลังนะ บอกว่านิสสันนะ ออกแบบกระจกบังแดดเอาบังเลย ติดเต็มตรงนี้ไปเลยนะ ถ้าจะใหญ่ขนาดนี้ <laughs> นะ แต่สวยพี่ คุ้มค่าจริงๆนะ ประวัติ นี่นี่นี่หนูลืมบอกตรงช่องกลางตรงนี้ ที่ว่าที่เสียบชาร์จแบตนะคะ ในช่องเก็บของตรงกลางมีด้วยนะคะ เสียบชาร์จแบตนะ เป็นตัว Type C แล้วก็ ยู เอส บี นะ เสียบ อ่า เป็นเหมือนแบบ เป็นปลั๊กอะเสียบเข้าไปอย่างนี้ได้อีก โอ้โหพี่ ชาร์จได้ทั่วรอบทิศทางของคันนี้เลยนะ แถมเขามีช่องเก็บเหรียญตรงนี้ด้วยนะ ข้างๆขาเนี่ย นะ ทั้งสองฝั่ง เหน็บเหน็บเหน็บ ใส่พวกบัตรพวกอะไรได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ปุ่มเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ป้องกันการลื่นถลาย อันนี้ เปิดไฟตัดหมอก นะ เปิดปิดก็ได้ นี่ โอ้โห ไป พี่จ๋า ในส่วนนี้เดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปชมตัวเครื่องยนต์ว่าจะใหม่เหมือนรอบคันไหม ไปดูกันเลยนะ มาต่อกันที่เครื่องยนต์กันดีกว่านะคะคุณพี่ขา ตัวนี้นะ ตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่อง สองจุดสาม คุณพี่ ถ้าเป็นปีใหม่เนี่ย ซีซี เครื่องก็จะลดลงมาแล้ว สอง ซีซี นะ ปกติจะเป็น สองจุดห้า ใช่ไหม ตัวนี้เป็นเครื่องเดิม สองจุดสาม ค่ะพี่ โค้ดเครื่องยังอยู่เลยนะคะ นี่จะมีตัวโค้ดนะสแกนของเขานะ เลขเดิมของเขาฝาครอบมีมาให้นะคะตัวถังนี่หม้อนงหม้อน้ำไม่กิฟฝาเดิมนะคะไม่มีการเปลี่ยนฝามานะ แล้วก็สภาพเครื่องคือรอยคราบน้ำมันคราบสนิมไม่มีเลยนะคะ แบตเตอรี่เดี๋ยวเช็ควันหมดอายุให้นะพี่ถ้าหมดอายุหนูเปลี่ยนให้ลูกใหม่เลยจะได้ขับกันยาวๆ ตรงนี้ก็เป็นพวกเบรก เอ บี เอส Traction Control อะไรนะของเดิมจุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานยังอยู่นะ ให้ดูโครงสร้างด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงทางขวามือตรงนี้เหลี่ยมสันตัวน็อตชัดเจนค่ะพี่ไม่มีรอยขันไขนะคะ จุดเม็ดอาร์คการผลิตจากโรงงานยังอยู่เลยนะคะคานเดิมๆไม่มีการทำมากรอบไฟก็เป็นโลโก้เดิมของเขาเลยนะคะนี่ นะกรอบไฟเดิมไม่มีการเปลี่ยนนะคะคานด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวนะคะรับประกันโครงสร้างนะคะไม่มีการชนหนักทางด้านหน้ามาแน่นอนนะคะตำแหน่งตัวน็อตอยู่ตรงตามตำแหน่งทุกตัวนะคะคุณพี่นี่กรอบไฟตรงนี้ก็ของเดิมของพี่คานด้านหน้าตรงนี้เหมือนกันจุดเม็ดอาร์คการผลิตจากโรงงานยังอยู่เลย ทุกจุดทุกมุมไม่มีการพ่นทับสีนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตทางซ้ายมือค่ะคุณพี่ก็ไม่มีรอยขันไขคุณพี่ค่ะฝากระโปรงนะคะ เดิมๆเห็นไหมคะซีลยางนี่อยู่ครบทุกตัว มีตัวที่แบบว่าเราปิดฝากระโปรงจะเป็นเหมือนแบบช่วยซับแรงกระแทกให้ด้วยนะเป็นโช้คตรงนี้อ่าดีไซน์มันเก๋มากเลยนะคะแผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวฉีกขาดนะคะหรือแบบชำรุดเลยคุณพี่ยังสภาพใหม่อยู่เลยนะคะซีลยางตรงนี้นะใช้งานได้ตามปกติเลย นี่เห็นไหมคะ คือรถปียี่สิบสามมาใช้งานปีเดียวเองนะคุณพี่สภาพรถยังสวยกริบเลยนะ พี่ๆท่านไหนนะคะที่อยากได้กระบะแคบยกสูงนะคะนิสสันนาวาร่า Black Edition คันนี้นะคะติดต่อมาหากางเต็นท์ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะปักหมุดไว้แล้ว คันนี้ย้ำสเปคกันอีกทีนะคะเป็นนิสสันนาวาร่าแคบนะคะเครื่องยนต์ สองจุดสาม ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์แค่ หกหมื่นแปดพัน นะคะราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน รถใช้งานปีเดียวประวัติศูนย์ค่ะคุณพี่ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวน้องกางเต็นท์จะมาอัปเดตรถอะไรคุณพี่ได้รับชมกันอีกนะรอชมได้เลย วันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย